นะฮะนี่นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันที่สิบสามนะครับเมษายนสองพันยี่สิบสองนะครับก็สวัสดีครับผมยืนอยู่ณที่ภูเขาแห่งการอธิษฐานนี้นะครับที่พร้าวลงขอดนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันปีใหม่เมือง เช้าแห่งปีใหม่สงกรานต์นะครับที่เราเดินทางมาร่วมกันกับชีวิตเคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ครับพี่น้องครับวันนี้แสงแรกของปีใหม่นะฮะปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้แสงแรกนี้เป็นแสงแห่งแสงสว่างของพระเจ้าที่จะนำพาผู้คนมากมายนะครับพบกับแสงสว่างของพระเจ้าและขอให้ทุกคนนั้นได้รับแสงนี้เป็นพลัง energy ที่นำพาชีวิตของทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในตลอดปีนี้นะครับเราทุกท่านนั้นก็มีความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าพี่น้องเราจะอยู่ประเทศไหนอยู่ตรงไหนของประเทศไทยอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้นะครับพระเจ้าจะอวยพรทุกท่านนะครับก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านเปรียบเสมือนกับแสงสว่างเมื่อเราพบพระเจ้าเราจะเห็นแสงสว่างที่กำลังเห็นนี้นะครับนะฮะแสงสว่างที่พระเจ้าส่งมาให้เราตรงนี้นะครับก็คือเป็นแสงสว่างของที่พระเจ้าทรงปรารถนาอยากจะเห็นลูกๆของทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตขอพระเจ้าทรงอวยพรพระบิดาเจ้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยืนอยู่ที่นี่ได้สัมผัสพลังงานจักรวาลพลังงานของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่มีความเชื่อว่าโลกนี้มีผู้สร้างโลกนี้คือการอัศจรรย์ของผู้สร้างโลกนี้มีพระเจ้า และโลกนี้การถูกสร้างมาอย่างประดิษฐ์ประดอยสวยงามที่จะเหมาะให้กับมนุษย์ได้อยู่อาศัยพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าทรงอยากจะเห็นลูกๆของทุกคนนั้นมีความสุขอยากเห็นลูกๆคนนั้นมีความมั่งคั่งมั่งมีขอพระเจ้าอวยพระพรแสงแรกนี้เปรียบเสมือนกับพลังงานที่เราเองนั้นจะได้รับเข้าไปในปีใหม่เมืองนี้และชีวิตของท่านจะสูงขึ้นทางเดียวเหมือนกับพระเยซูได้ตรัสไว้ว่าผู้ใดที่ติดตามเราผู้นั้นจะมีแต่ชัยชนะเพราะว่าพระเจ้าทรงชนะโลกนี้แล้วและพระเจ้าจะนำพาเราทั้งหลายนั้นไปสู่บ้านแห่งนิรันดร์เมื่อถึงวาระพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในเช้าวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ วันนี้วันที่สิบสามนะครับชีวิตเคลื่อนด้วยวัตถุประสงค์ชีวิตเคลื่อนด้วยวัตถุประสงค์นะครับ วันที่สิบสามการนมัสการที่พระเจ้าพอพระทัยนะฮะวันนี้ ข้อพระคัมภีร์นะครับการนมัสการที่พระเจ้าพอพระทัยจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่านด้วยสุดความคิดและด้วยสิ้นสุดกำลังของท่านในพระธรรมมาระโกบทที่สิบสองข้อสามสิบนะครับ พระเจ้าต้องการทั้งชีวิตของคุณพระเจ้าไม่ต้องการแค่บางส่วนของชีวิตคุณพระองค์ขอให้คุณถวายสุดจิตสุดใจสุดความคิดและสุดกำลังของคุณพระเจ้าไม่ทรงสนพระทัยการถวายตัวอย่างไม่สิ้นสุดใจการเชื่อฟังเพียงบางส่วนหรือเศษเวลา และเศษเงินที่เหลือของคุณ พระองค์ปรารถนาให้คุณอุทิศทั้งชีวิตพี่น้องครับ ไม่ใช่อุทิศบางส่วนนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าต้องการให้เราถวายทั้งชีวิตนะพี่น้องครับ เมื่อหญิงชาวสมาเรียพยายามโต้แย้งกับพระเยซูเรื่องเวลาสถานที่และรูปแบบของการนมัสการที่ดีที่สุด พระเยซูตรัสตอบว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรูปแบบภายนอก จะนมัสการที่ไหนก็ได้ ก็ไม่สำคัญ แต่เท่าแต่เท่าเหตุผลที่คุณนมัสการและคุณถวายตัวแด่พระเจ้ามากแค่ไหนในการนมัสการ การนมัสการมีทั้งวิธีที่ถูกและวิธีที่ผิด พระคัมภีร์กล่าวว่าให้เราขอบพระคุณและการนมัสการพระเจ้าอย่างที่ทรงพอพระทัยในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสองข้อยี่สิบแปด การนมัสการอย่างที่พระเจ้าพอพระทัยนั้นมีลักษณะอยู่สี่ประการครับพี่น้องครับ มีสี่ประการนะฮะ เอามาดูประการแรกพระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อเรานมัสการอย่างถูกต้อง ผู้คนมักจะพูดว่าผมชอบคิดว่าพระเจ้าเป็นจุดๆๆ <laughs> แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพระเจ้าในลักษณะที่เขาอยากกราบไหว้และนมัสการ แต่เราไม่สามารถสร้างภาพของพระเจ้าตามใจชอบ หรือในแบบที่คิดว่าคนอื่นจะรับได้ แล้วก็นมัสการพระเจ้าในภาพนั้น เพราะนั่นคือการไหว้รูปเคารพ หลายคนนะครับนมัสการพระเจ้าเหมือนกับไหว้รูปเคารพนะ อันนั้นผิดวิธีนะครับ การนมัสการต้องตั้งอยู่บนความจริงในพระคัมภีร์ ไม่ใช่บนความคิดเห็นที่เรามีต่อพระเจ้า พระเยซูตรัสแก่หญิงสมาเรียว่า ผู้นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะเขาเป็นผู้นมัสการแบบที่พระเจ้าทรงแสวงหาในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสามนะครับนมัสการด้วยความจริงหมายถึงการนมัสการพระเจ้าตามที่พระคัมภีร์เปิดเผยเกี่ยวกับพระองค์ พระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อเรานมัสการด้วยความจริงนะครับ เมื่อกี้ข้อที่หนึ่งหมดไปแล้วนะครับ ประการที่สองมา เมื่อพระเยซูตรัสว่าคุณต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณ พระองค์ไม่ได้ตรัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ตรัสถึงจิตวิญญาณของเรานะครับ ซึ่งถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้า คุณเป็นวิญญาณซึ่งอาศัยอยู่ในร่างกาย และพระเจ้าทรงกำหนดให้วิญญาณของคุณสื่อสารกับพระองค์ การนมัสการคือการที่จิตวิญญาณของคุณตอบสนองต่อพระวิญญาณของพระเจ้า เมื่อพระเยซูตรัสว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ พระองค์ทรงหมายความว่าการนมัสการถูกต้องเป็นของแท้และมาจากใจ มันไม่ใช่แค่การกล่าวถ้อยคำที่ถูกต้อง คุณคิด คุณต้องคิดอย่างที่พูดว่าการสรรเสริญที่ไม่ได้มาจากใจนั้น ไม่ถือว่าเป็นการสรรเสริญเลย มันเป็นสิ่งที่ไร้ค่า เป็นการดูหมิ่นพระเจ้าด้วย โอฮาเลลูยาไหมพี่น้องครับ เมื่อเรานมัสการพระเจ้าทรงทอดพระเนตรผ่านคำพูดของเรา เมื่อจะดูท่าทีในจิตใจของเรา พระคัมภีร์กล่าวว่ามนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอก แต่พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ อาเมน นะอาเมนนะพี่น้องนะครับ เมื่อการนมัสการครอบคลุมถึงการเปรมปรีในพระเจ้าด้วยดังนั้นมันจึงเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณพระเจ้าประทานอารมณ์แก่คุณเพื่อคุณจะสามารถนมัสการพระเจ้าด้วยความรู้สึก ที่ลึกซึ้งแต่อารมณ์เหล่านั้นต้องเป็นความรู้สึกจริงๆไม่ใช่เสแสร้ง พระเจ้าทรงเกียรติชังความน่าซื่อใจคด <laughs> ฮาเลลูยา พระองค์ไม่ต้องการจะแสดงโอ้อวดหรือเสแสร้งทำ หรือการตบตาในการนมัสการพระองค์ต้องการความรักแท้และจริงใจจากคุณ เราสามารถนมัสการพระเจ้าแบบไม่สมบูรณ์ได้ แต่เราไม่สามารถนมัสการพระองค์แบบไม่จริงใจได้ฮาเลลูยา โอ้พระคำนี้สุดยอดเลยนะครับแน่นอนความจริงอย่างเดียวนั้นไม่พอเพราะคุณก็สามารถทำผิดอย่างบริสุทธิ์ใจได้เช่นกันนั่นคือเหตุผลที่ต้องใช้จิตวิญญาณและความจริงการนมัสการต้องมีทั้งความถูกต้องและออกมาจากใจจริงการนมัสการที่พระเจ้าพอพระทัยนั้นต้องลึกซึ้งทั้งอารมณ์และหลักข้อเชื่อเราใช้ทั้งหัวใจและหัวสมองนะครับพี่น้องครับ ปัจจุบันหลายคนถือเอาอารมณ์ที่คล้อยตามดนตรีว่าเป็นการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณแต่สองสิ่งนี้ไม่เหมือนกันนะครับการนมัสการที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อจิตวิญญาณของคุณตอบสนองต่อพระเจ้าไม่ใช่ต่อทำนองเพลงบางทำนองแท้ที่จริงเพลงแนวซึ้งและทบทวนตัวเองบางเพลงกลับกลายเป็นอุปสรรคต่อการนมัสการเพราะมันไม่เน้นที่พระเจ้า แต่จดจ่อที่ความรู้สึกของตัวเราเองตัวคุณคือสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจได้มากที่สุดในการนมัสการคือความสนใจและกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ <laughs> นะบางครั้งเรานมัสการพระเจ้าเนี่ยเราก็ไปไปมองว่าคนอื่นจะคิดอะไรกับเราเอ้ยเขาจะว่าเรานู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับอย่าไปคิดนะครับพี่น้องครับฟังเรากับพระเจ้าอย่างเดียวคริสเตียนมักจะมีความเห็นแตกต่างในเรื่องวิธีที่เหมาะสมหรือวิธีที่แท้จริงในการสรรเสริญพระเจ้าแต่ข้อโต้แย้งเหล่านี้มักจะสะท้อนถึงบุคลิกภาพของภูมิหลังที่แตกต่างกันเท่านั้นพระคัมภีร์กล่าวว่าการนมัสการหลายรูปแบบซึ่งได้แก่การสารภาพบาปการร้องเพลงการโห่ร้องการยืนถวายตัวนะการยืนถวายพระเกียรติการคุกเข่าการเต้นรำการเปล่งเสียงชื่นบานการเป็นพยานการเล่นดนตรีและการชูมือ นะรูปแบบที่ดีที่สุดนะครับของการนมัสการคือรูปแบบที่คุณสามารถแสดงความรักต่อพระเจ้าได้ดีที่สุดทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิหลังและบุคลิกภาพที่พระเจ้าประทานแก่คุณ อ่ะที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นก็คือการนมัสการแต่ทั้งหมดนั้นอยู่ที่เรากับพระเจ้านะครับแกรี่โทมัสเพื่อนของผมสังเกตว่าคริสเตียนจำนวนมากดูเหมือนจะยึดติดกับ พิธีนมัสการที่น่าเบื่อคือกิจกิจวัตรที่ไม่ทำให้อิ่มเอมใจแทนที่จะมีมิตรภาพอันน่าตื่นเต้นกับพระเจ้าเพราะพวกเขาฝืนตัวเองอ่าให้ใช้วิธีเฝ้าเดี่ยวหรือรูปแบบการนมัสการที่เหมาะสมไม่เหมาะสมกับเอกลักษณ์พระเจ้าทรงสร้างเข้ามา บางครั้งพระเจ้าสร้างมา อีกแบบหนึ่งแต่เราก็ไปทำอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแกรี่สงสัยว่าพระเจ้าทรงจงใจสร้างเราทุกคนให้แตกต่างกันแล้วทำไมทุกคนจึงควรจะถูกคาดหวังให้รักพระเจ้าแบบเดียวกัน เมื่อได้อ่านหนังสือคริสเตียนอมตะและสัมภาษณ์บรรดาผู้ผู้เชื่อที่เป็นผู้ใหญ่ <coughs> แกรี่ก็พบว่าคริสเตียนได้ใช้หนทางที่แตกต่างมากมายมาตลอด สองพัน กว่าปีเพื่อจะสนิทสนมกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการอยู่กลางแจ้งการศึกษาการร้องเพลงการอ่านการเต้นรำการคิด การการสร้างสรรค์ศิลปะและการรับใช้คนอื่นการอยู่คนเดียวการมีสามัคคีธรรมการร่วมกิจกรรมกับคนอื่นอีกมากมาย นะ นี่คือสิ่งที่ สองพัน ปีก่อนที่หลายคนที่จะนมัสการนะครับใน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 หนังสือนะครับเส้นทางศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่แกรี่เขียนนั้นเขาได้กล่าวถึงวิธีการ วิธีการเก้าอย่างที่บุคคลปฏิบัติเพื่อเข้าใกล้พระเจ้าพวกธรรมชาตินิยมรู้สึกเร้าใจให้รักพระเจ้ามากที่สุดเมื่ออยู่กลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติพวกที่เน้นประสาทสัมผัส ก็รักพระเจ้าด้วยประสาทสัมผัสและชื่นชม วิธีการนมัสการอันงดงามซึ่งต้องใช้ทั้งสายตาการรับรู้นะครับการรับรู้ รักพระเจ้าด้วยประสาทสัมผัสและชื่นชอบวิธีการนมัสการอันงดงามซึ่งต้องใช้สายตาการรับรสการดมกลิ่น นะ การดมกลิ่นการสัมผัสไม่ใช่เพียงแก่ฟังเท่านั้นและพวกประเพณีนิยมเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นโดยผ่านพิธีกรรม ศาสนพิธีสัญลักษณ์และโครงสร้างที่ไม่เปลี่ยนแปลงพวกถือสันโดษรักพระเจ้าด้วยการอยู่ตามลำพังและความเรียบง่ายส่วนพวกนักเคลื่อนไหวรักพระเจ้าโดยการเผชิญหน้ากับความชั่วต่อสู้กับความอยุติธรรมและทุ่มเทเพื่อทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นพวกเอาใจใส่คนอื่นนั้นรักพระเจ้าโดยการรักคนอื่นและตอบสนอง ความต้องการของเขาของพวกเขาพวกกระตือรือร้นรักพระเจ้าโดยการเฉลิมฉลองพวกชอบไตร่ตรองรักพระเจ้าโดยการเทิดทูนยกย่องส่วนพวกนักคิดรักพระเจ้าโดยการศึกษาด้วยสมองของพวกเขา นี่คือนี่คือแต่ละคนที่ถูกสร้างมานะครับพี่น้องครับในเรื่องของการนมัสการและมิตรภาพกับพระเจ้านั้นไม่มีวิธีการที่ใช้ได้กับทุกคนสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการพยายามเป็นคนอื่น <laughs> เราอย่าพยายามเป็นคนอื่นนะครับ เราจงเป็นตัวของตัวเองที่พระเจ้าทรงสร้างมานะ อ่า <coughs> ในเรื่องการและมิตรภาพ นั้นไม่มีวิธีการที่ใช้สำหรับทุกคนสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการพยายามเป็นคนอื่นที่พระองค์ไม่ได้ประสงค์ให้คุณเป็น นั่นถือว่าเป็นการไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าต้องการให้คุณเป็นตัวคุณเองนั่นคือคนแบบที่พระเจ้าทรงแสวงหาคือคนที่เป็นตัวของคุณเองจริงๆต่อพระพักตร์พระองค์ในการนมัสการนะครับ ข้อที่สามครับพระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อเรานมัสการโดยใช้ความคิด พระบัญชาของพระเยซูที่ให้รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดความคิด กล่าวซ้ำถึงสี่ครั้งในพระคัมภีร์ใหม่พระเจ้าไม่พอพระทัยต่อการร้องเพลงสรรเสริญอย่างไร้ความคิด การอธิษฐานที่เต็มไปด้วยคำซ้ำซากเป็นพิธีหรือคำอุทานว่าสรรเสริญพระเจ้าอย่างไม่ระวังเพียงเพราะเวลานั้นเรานึกถึงคำพูดอื่นไม่ออก <laughs> ถ้าเรานมัสการโดยไม่ใช้ความคิดมันก็เป็นการนมัสการที่ไร้ความหมาย คุณต้องใช้ความคิดร่วมด้วย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานมัสการครับจงใช้ความคิดของเราร่วมด้วยนะพี่น้องนะครับพระเยซูทรงเรียกการนมัสการที่ไร้ความคิดว่าการพูดพร่อยๆซ้ำซากในมัทธิวบทที่หกข้อเจ็ดนะครับแม้ว่าคำในพระคัมภีร์ก็สามารถเป็นคำนวนซ้ำซากน่าเบื่อได้ถ้าใช้มากเกินไปเพราะน่าจะทำให้เราไม่ได้คิดถึงความหมายมันง่ายกว่าที่เราจะใช้คำซ้ำซากเวลานมัสการแทนที่จะพยายามถวายเกียรติพระเจ้าด้วยถ้อยคำและวิธีใหม่ๆนี่คือเหตุผลที่ผมส่งเสริมให้คุณอ่านพระคัมภีร์ฉบับแปลที่แตกต่างกันรวมทั้งฉบับถอดความเพราะมันจะช่วยขยายขอบเขตการแสดงออกมาในการนมัสการ ลองพยายามสรรเสริญพระเจ้าโดยไม่ใช้คำว่าสรรเสริญฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าหรืออาเมน แทนที่จะพูดแทนที่จะพูดว่าเราอยากสรรเสริญพระองค์ให้คุณเขียนรายงานคำพ้องความหมายและใช้คำใหม่ๆเช่นยกย่องนับถือเทิดทูนยำเกรง ถวายเกียรติและชื่นชม ก็คือให้เราลองใช้คำอื่นนะลองใช้คำอื่นดูนะครับพี่น้องครับนอกจากนั้นให้คุณพูดอย่างเจาะจง ถ้าใครสักคนมาหาคุณแล้วพูดว่าผมสรรเสริญคุณซ้ำๆสักสิบครั้ง คุณก็คงจะคิดว่า เอ๊ะมันสรรเสริญเรื่องอะไร <laughs> สรรเสริญเรื่องอะไรล่ะ คุณอยากได้คำชมที่เจาะจงสักสองสามเรื่องมากกว่าคำชมคลุมเครือสัก ยี่สิบคำพระเจ้าก็เช่นกันนะครับพระเจ้าก็เช่นกันนะ อีกวิธีหนึ่งคือการเขียนรายงานพระนามต่างๆของพระเจ้าและจดจ่อที่พระนามเหล่านั้นพระนามของพระเจ้าไม่ใช่นามที่ไร้เหตุผลแต่พระนามเหล่านี้สะท้อนถึงพระลักษณะด้านต่างๆของพระองค์ ในพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าค่อยๆเปิดเผยพระองค์แก่อิสราเอลโดยการบอกพระนามใหม่ๆของพระองค์และพระองค์ทรงบัญชาให้เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ เช่นพระเยโฮวา พระยาเว นะ พระยาเวพระเยโฮวานะครับเนาะโอเค พระเจ้าต้องการให้เราใช้ความคิดในการประชุมนมัสการด้วยเปาโลนะเปาโลอุทิศนะครับ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ทั้งบทเพื่ออธิบายเรื่องนี้ว่าการสรุปว่าเรา ควรทำทุกสิ่งอย่างเหมาะสมและเป็นระเบียบนะในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ เกี่ยวกับเรื่องนี้พระเจ้าทรงยืนยันว่าการนมัสการของเราต้องเป็นที่เข้าใจได้สำหรับคนที่ไม่เชื่อ นะเมื่อเราเมื่อพวกเขามาร่วมประชุมนมัสการกับเราเปาโลสังเกตว่าสมมุติว่าคนแปลกหน้าอยู่ในการประชุมนมัสการของท่าน เมื่อท่านสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณแล้วแล้วถ้าพวกเขาไม่สนใจท่านพวกเขาจะพูดว่าอาเมนได้อย่างไร อ่า สมมติว่าเราเราคุมกันอยู่ในกลุ่มพี่น้องใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่ามีคนเชื่อใหม่เข้ามาแล้วเขายังไม่เชื่อ แล้วเขาจะเชื่อได้ยังไงอ่านี่คือความหมายนะครับ ท่านอาจนมัสการพระเจ้าได้อย่างยอดเยี่ยมแต่คนอื่นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะคนอื่นที่คนใหม่ปุ๊บเอ๊ะทำอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบ่งปันหลังนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมมาเชื่อแล้วผมก็เจอครั้งแรกผมก็เหมือนกันนะครับผมมาเจอครั้งแรกผมก็เลยงงเหมือนกันนะครับการไวต่อความรู้สึกของคนอื่นไม่เชื่อที่จะมาร่วมประชุมกับคุณเป็นคำสั่งในพระคัมภีร์การละเลยคำสั่งนี้เท่ากับทั้ง เท่ากับ ทั้งไม่เชื่อฟังและไม่รักสำหรับคำอธิบายที่ครบถ้วนในเรื่องนี้โปรดดูบทที่ชื่อว่าการนมัสการเป็นคำพยานได้ ในหนังสือคริสเตียนที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์นะครับจริงๆแล้วการนมัสการพระเจ้ามันเหมือนคำพยานนะครับพี่น้องครับว่าเรามาพบพระเจ้าแล้วพระเจ้าอวยพรอะไรเราอะไรต่างๆแบบนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าไม่มันก็ไม่ได้ถูกซะทีเดียวแต่ว่าเราให้ดูบริบทว่าสิ่งที่เราได้เข้าใจกับเรากับพระเจ้านั้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ต่อมานะครับพระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อการนมัสการของเรามีการปฏิบัตินะครับพระคัมภีร์กล่าวว่าให้ท่านทั้งหลายถวายตัวของท่านเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านี่เป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณของท่านในพระธรรมโรมบทที่สิบสองนะครับ ทำไมพระเจ้าจึงต้องการตัวคุณล่ะทำไมพระองค์ไม่ตรัสว่าถวายจิตวิญญาณของท่านก็เพราะว่า ถ้าปราศจากร่างกายคุณก็ไม่สามารถทำอะไรในโลกนี้ได้ในนิรันดรการคุณจะได้รับแค่กายใหม่ที่ดีกว่าเดิมแต่ขณะที่คุณอยู่บนโลกนี้พระเจ้าตรัสว่าจงให้สิ่งที่เจ้ามีอยู่แก่เราพระองค์ทรงเน้นเรื่องการปฏิบัติในการนมัสการนะครับพี่น้องครับ คุณคงได้ยินคำพูด ที่ว่าผมมาร่วมประชุมคืนนี้ไม่ได้แต่ผมจะอยู่กับคุณด้วยจิตวิญญาณ คุณรู้ไหมว่ามันหมายถึงยังไง ไม่มีความหมายเลยเลยมันไร้ค่าตราบใดที่คุณอยู่ในโลกนี้จิตวิญญาณคุณจะอยู่เฉพาะที่ร่างกายของคุณเท่านั้น ถ้าร่างกายคุณไม่อยู่ที่นั่นคุณก็ไม่อยู่เช่นกัน <laughs> ฮาเลลูยาไหมพี่น้องสุดยอดเลยโอ้โหนี่พระเจ้ารู้ทุกเรื่องเลยนะครับนะใครจะบอกว่าท่านนมัสการเขาไม่มานะครับเขาบอกก็จะอยู่กับเราไม่ใช่ไม่ได้อยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวไม่อยู่ใจก็ไม่อยู่เหมือนกันนะในการนมัสการของเรานั้นถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตเรามักจะคิดว่าเครื่องบูชาว่าเป็นสิ่งที่ตายแล้วแต่พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตนะพระเจ้าต้องการให้คุณมีชีวิตที่อยู่เพื่อพระองค์แต่ปัญหาของเครื่องบูชาที่มีชีวิตนั้น <laughs> ปัญหาของเครื่องบูชาที่มีชีวิตนั้นนะครับฟังดีๆนะพี่น้องนะมันคลานออกจากแท่นบูชาได้ <laughs> เครื่องบูชาที่มีชีวิตมันคลานออกจากแท่นบูชาได้และเราก็มักจะทำเช่นนั้นเราร้องเพลงทหารของพระเยซูในวันอาทิตย์แล้วพอวันจันทร์เราก็หนีทหาร <laughs> โอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะครับโอ้โหขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องบูชาหลายชนิดเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเล็งถึงความเล็งถึงการถวายบูชาของพระคริสต์บนไม้กางเขนเพื่อเราเวลานี้พระเจ้าก็ทรงพอพระทัยกับเครื่องบูชาอันหลายหลากในการนมัสการเช่นการขอบพระคุณการสรรเสริญการถ่อมใจการกลับใจการถวายเงินการการอธิษฐานการรับใช้คนอื่นและการแบ่งปันให้คนขัดสน นะฮะการนมัสการที่แท้จริงต้องลงทุนนะพี่น้องครับดาวิดเข้าใจเรื่องนี้และกล่าวว่าเราจะถวายเครื่องเผาบูชาแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราโดยที่เราไม่เสียค่าอะไรเลยนั้นไม่ได้นะครับในสองซามูเอลนะครับ ราคาค่างวดนะที่เรานมัสการเรียกร้องให้เราเราสละคือความเห็นแก่ตัวคุณไม่สามารถยกย่องพระเจ้าและตัวเองในเวลาเดียวกันได้คุณไม่อาจนมัสการเพื่อให้คนอื่นเห็นหรือให้ตนเองพอใจคุณต้องหันความสนใจออกจากตัวคุณคือการนมัสการนะครับเรานมัสการพระเจ้าเราไม่สามารถยกย่องตัวเองได้เราต้องยกย่องเกียรติของพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อพระเยซูตรัสว่าจงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดกำลังของท่านพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าการนมัสการต้องใช้ความพยายามและแรงกายมันไม่ใช่จะสะดวกหรือสบายเสมอไปและบางครั้งการนมัสการก็เป็นการตั้งใจล้วนๆนะเป็นการเสียสละด้วยความเต็มใจการนมัสการแบบอยู่เฉยๆเป็นคำที่ขัดแย้งในตัวมันเอง พี่น้องฮะเมื่อไหร่ที่ท่านจะนมัสการพระเจ้าท่านต้องสุดจิตสุดใจนะแล้วท่านลองดูนะครับว่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับเมื่อคุณสรรเสริญพระเจ้าแม้ในเวลาที่คุณไม่รู้สึกอยากเมื่อคุณลุกจากที่นอนเพื่อนมัสการทั้งๆที่คุณเหนื่อยหรือเมื่อคุณช่วยเหลือคนอื่นขณะที่คุณหมดแรงคุณก็กำลังถวายเครื่องบูชาแห่งการนมัสการแด่พระเจ้าและนั่นทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยอาเมนฮาเลลูยา แม็กเลดแมนนะครับผู้นำนมัสการในอังกฤษเล่าวิธีที่ศิษยาภิบาลเขา สอนคริสตจักรให้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของการนมัสการเพื่อทำให้เห็นว่าการนมัสการไม่ใช่แค่ดนตรีเขาจึงห้ามการร้องเพลงทั้งหมดในการนมัสการเวลาช่วงหนึ่งเพื่อเขาจะได้เรียนรู้ที่จะนมัสการด้วยวิธีอื่นพอสิ้นสุดเวลานั้นแม็กก็ได้เรียนรู้บทเพลงอมตะชื่อว่าหัวใจแห่งการนมัสการ นะบทเพลงแห่งการนมัสการนะครับไม่แน่ใจว่าเคยร้องหรือเปล่านะครับข้าพระองค์จะถวายมากกว่าเพลง เพราะว่าเพลงไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ต้องการ พระองค์สืบเสาะลึกลงไปภายใน ลึกกว่าสภาพปรากฏภายนอก พระองค์ทรงมองเข้าไปในหัวใจข้าพระองค์ หัวใจของเรื่องนี้คือหัวใจ หัวใจของเรื่องนี้คือเรื่องของหัวใจนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวต้องไปร้องเพลงนะครับเดี๋ยวก็จะมาร้องเพลงกัน <laughs> นะ ข้าพระองค์จะถวายมากกว่าเพลงเพราะว่าเพลงไม่ใช่สิ่งพระองค์ต้องการพระองค์สืบเสาะลึกลงภายใน ลึกกว่าสภาพปรากฏภายนอกพระองค์มองเข้าไปในหัวใจข้าพระองค์ หัวใจ ของเรื่องนี้คือหัวใจ หัวใจ เรื่องนี้คือเรื่องหัวใจ อาเมน ขอบคุณพระเจ้า สิบสาม เราก็จบเท่านี้นะครับพี่น้องครับ วันที่ สิบสาม คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน พระเจ้า ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญนะครับ พระเจ้าต้องการเราทั้งชีวิตของเรานะครับ พระเจ้าต้องการทั้งชีวิตของเรานะ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำครับ จงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน ด้วยสุดความคิด และด้วยสุดสิทธิกำลังของท่านในพระธรรมมาระโก คำถามการพิจารณาเวลานี้สิ่งใดที่พระเจ้าพอพระทัยมากกว่าระหว่างการนมัสการของฉันในที่ประชุม หรือการนมัสการส่วนตัวของฉัน ฉันจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ อาเมน ก็ใคร่ครวญนะครับพี่น้องครับฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับเห็นไหมครับ โอ้โหแสงสุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสำหรับการบันทึกเสียงการอัดคลิปก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สามารถติดตามไปใน Facebook Live ในช่องของภูเขาแห่งการอธิษฐานได้ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในปีใหม่เมือง ปีใหม่สงกรานต์นะครับ สวัสดีครับ